สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแววสิมานำเสนอแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้สดอยู่สวนละจ้ะ มีน้ำยานางเนาะ มีหน่อไม้น้ำยานาง นี่ก็น้ำพริกจ้ะ พริกกับหอมแดงหอมขาวตะไคร้พี่น้อง นี่ก็จะมี ผักชะอมกับผักอีตูใบแมงลัก มื้อนี้สิใส่เห็ดเผาะเด้อค่ะ เห็ดเผาะต้มแช่ฟิตไว้ มีปลาปิ้งน้ำจ้ะ ปลาดุกปิ้ง ยายแววจะเอาน้ำยานาง ใส่น้ำกันเลยจ้ะ ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำพริก ที่ตำไว้ ใส่เห็ดเผาะลงไปด้วยพี่น้อง ตั้งไฟเลยจ้ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วยายแววจะใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำเลยจ้ะ น้ำแกงเห็ด นี่พี่น้อง ช้อนใหญ่ใส่ไปได้ หาเห็ด แกงหน่อไม้ยายแววชอบใส่น้ำปลาร้าเป็นตู ค่อยนัวดี แกงหน่อไม้นี่สู่ปลาร้าเป็นโตบ่ได้เด้อพี่น้องมันสินัวกว่ากัน แซ่บกว่ากันจ้ะ แต่อีกอย่างหนึ่งได้โปรตีนจากเนื้อปลาน้ำ เราเอาแต่เนื้อปลา เอาใจใจแล้วเอาก้างมันทิ้ง สูตรนี้รับรองอร่อยจ้า แซ่บนัว น้ำเดือดบุบๆแล้วพี่น้อง เห็ด เห็ดยายแววสุกอยู่แล้ว น้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลาใส่จ้ะ ปลาปิ้ง ใส่ลงไปเลย น้ำยานางข้นๆ จะปรุงรสนะคะ ใส่ผงชูรสจ้ะ แซ่บๆนัวๆใส่ซุปไก่ก้อนหนึ่งจ้ะ น่าอร่อยพอจ้า เดือดสุกบดสุอันสุแนวแล้วจ้ะ สุดท้ายยายแววก็จะใส่ผักอีตูกับผักขะจ้ะ ผักอีตูหรือใบแมงลักใส่ลงไปเลยค่ะ ผักขะหรือผักชะอม แซ่บนัวมาก แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ เผาะหน่วยใหญ่ๆกัดโป๊ะกัดโป๊ะโลด ปลาดุกปิ้งหอมๆ มาเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน เดือดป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 ดแล้วก็ปิดรสจะหอมขนาดเลย
สวัสดีครับ มากินข้าวเด้อกินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ก็มี ไอ้ย่างหมูก็มี มีหลายอย่าง นี่ย่างหมูแซ่บๆเลยนี่
ท่านกินบ่ว่าแซ่บ
อืมแซ่บมันแซ่บอยู่แล้ว อืม
สวัสดีค่ะ มากินน้ำกันจ้ะ ลูกซ้ายหลา เอามาเบิด
หมูจัง หมูจัง
กินไปโลดเขาหมักไข่ให้ให้กินนะ อย่าไปตี ตีมันสิบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ให้กินเค็มหมูปิ้งอ่ะ เดี๋ยวของแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกหมดกัน ว่าตาติว่าหมูจาง
ก็มักทำนั่นแหละ
หลานชายหลานชายเป็นคนเฮ็ดสู้กินได้น่ะ มีผักขัด เห็ดเผาะพี่น้องมีแต่ดอกนี่ไง ปลาเขา ปลาเขา ตักเอา เป็นเบาหวานหมอบ่ให้กินรสจัด บ่ให้กินรสกลางๆ เบาหวานความดัน อันนี้ผักนะครับ ผัก
ผัก
เสลียมญี่ปุ่น
อืม
กับแกงหน่อไม้เข้ากันพี่น้องหอม
นี่เข้ากันแท้กระไซ
ใช้กับเขา หอมหอมเลย อืม แซ่บ พี่น้องจ้า มาเด้อค่ะมากินด้วยกัน นัว อย่างนั้นไหม
อืม นอกอ่อนดีดี
หน่อไม้ออกไม่อ่อนดี อันนี้หอมหอม โอ้ยกินข้าวกับคิดฮอดหลาน นี่ยายแววเฮ็ด กองทุนเงินล้านนำเขา อีกทีได้ไปอยู่เพิ่นอยู่นำพ่อนำแม่จ้ะ ผู้ช่วยทายคลิปเพิ่นสิรีวิวเด้อ มาค่ะ มากินน้ำอีจี เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
เอาฮอดก็บ่กินมา
มากินค่ะ ตะเวทกินแล้วจ้า เอาบ่แกงอ้อมหิน
ฉันเอาที่ตักเอา
ไปตักเอาเด้อ ยายแววบ่กินเลยบ่ตักมา ถามมอดมอดมอดก็บ่เอา อืม มันกินกับหวานหวาน ว่ามันเข้ากันได้ลาบเขา กับแกงนอกก็แซ่บ ผักมันปูก็เข้ากันพี่น้อง กับแกงน้ำแม่
ผักนี่กินมันคือยอดของตุ่มบ่
อืม ย่อนหมักตูมย่อนหมักปิ้น คนเหนือก็เอิ้นย่อนหมักปิ้น
ก็เสียยากหยัง ขนาดหมากล้นลงมาซะได้
แกงหน่อไม้ <coughs> ทางอีสานเฮาสิใส่ข้าวเบียร์นะพี่น้อง ทางเหนือบ่ค่อยใส่ดอกแต่ก็แกงสิล่ะ อยู่แล้วแล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ยายแววจะชอบแบบย่องน้ำยานางแบบขุ่นๆ แต่บ่บ่ชอบใส่ข้าวเบียร์ อยากน้ำปูก็เอามาใส่เอา
อืม
ใส่น้ำปูก็สิแซ่บไปอีกอย่างนึง คนละอย่าง ขอปิดมือไม่ใช่ไปน่ะ
โอ้ใส่ปลาทูเค็มแห้งนัว
หน่อไม้นี่ยายน้อมยายแววต้มไว้แล้วจ้ะ ต้มไว้แล้วค่อยเอามาแกง แกงสูตรยายน้อม เขาเฮ็ดไงมั้ง ใหญ่ๆเห็ดเผาะ แต่ปุ๊บปุ๊บยายปาด เวทเฮ็ดเองแกงอ่อม เฮ็ดแล้วกินมาถ่าให้เลย ขึ้นห้องแล้ว ยายแววค้าไปเล่นอยู่ ต้มน้ำไม้ไว้แล้วก็เลยไปเล่นเบิ่งแค่เบิ่งนาฬิกายังไม่หกโมงไป คลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย